เรียนท่านประธานและคณะกรรมการทุกๆท่าน กระผมนายปรีชา คงยุทธ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขื่องใน ในนามองค์การบริหารส่วนตำบลเขื่องใน และประชาชนในตำบลเขื่องใน ในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลเขื่องใน ตัวแทนในการเสนอจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นเทศบาลตำบล และเปลี่ยนชื่อองค์การบริหารส่วนตำบลเขื่องในเป็นเทศบาลตำบลห้วยเรือ ในคราวนี้ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงที่คณะกรรมการได้โปรดพิจารณาการเสนอจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลเขื่องในเป็นเทศบาลตำบลห้วยเรือ ซึ่งเป็นความประสงค์และความต้องการของพี่น้องประชาชนในเขตตำบลเขื่องใน
จากการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจและสังคมที่เป็นไปอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ความต้องการด้านสาธารณูปโภคและสาธารณูปการเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเพื่อรองรับความเจริญเติบโตของท้องถิ่น และเกิดประโยชน์สูงสุดในการปรับปรุงบริการสาธารณะให้กับประชาชนในท้องถิ่น และสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญในการกระจายอำนาจและความเป็นอิสระของท้องถิ่น จึงควรจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลเขื่องในเป็นเทศบาลตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลเขื่องในตั้งอยู่ที่หมู่ 11 บ้านกุดเกษียณ ตำบลเขื่องใน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี มีพื้นที่ทั้งหมด 63.67 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 39,793.75 ไร่ มีรายได้ไม่รวมเงินอุดหนุนจำนวน 11,105,363.43 บาท มีจำนวน 12 หมู่บ้าน 1,275 ครัวเรือน ประชากร 5,286 คน มีอาณาเขตติดกับพื้นที่ใกล้เคียง ดังนี้ ทิศเหนือติดกับตำบลยางขี้นก ทิศตะวันออกติดกับตำบลก่อเอ ทิศใต้ติดกับตำบลนาคำใหญ่ และทิศตะวันตกติดกับตำบลสร้างทอง ยุทธศาสตร์การพัฒนาและการบริการสาธารณะ 1. พัฒนาพื้นที่อ่างเก็บน้ำห้วยเรือ เป็นศูนย์บริการประชาชน เช่น ก่อสร้างศูนย์ราชการ สนามกีฬา และสวนสาธารณะ 2. ปรับปรุงภูมิทัศน์ริมตลิ่งแม่น้ำชี ให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจหรือแหล่งท่องเที่ยว รวมถึงเป็นสถานที่จัดงานประเพณีท้องถิ่น 3. เป็นสถานที่จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน เพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขัน ผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชน และสินค้าโอท็อป รวมถึงการพัฒนาระบบชลประทาน การลดต้นทุนผลผลิตทางการเกษตร 4. การจัดระเบียบชุมชน ควบคุมดูแลสิ่งก่อสร้างอาคาร ให้เป็นไปตามพรบควบคุมอาคาร และพรบผังเมือง 5. ไฟฟ้าครัวเรือน และไฟฟ้าส่องสว่างทั่วถึง 6. การรักษาความสะอาดถนนทางเดิน ที่สาธารณะ รวมถึงการจัดระเบียบในการกำจัดขยะมูลฝอย และสิ่งปฏิกูลให้ถูกสุขลักษณะ 7. จัดให้มีศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มีวัสดุอุปกรณ์ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ตลอดจนบุคลากรในการปฏิบัติงานช่วยเหลือผู้ประสบภัย จัดให้มีเครื่องมือเครื่องใช้ในการดับเพลิง 8. การป้องกันและระงับโรคติดต่อ 9. การสาธารณูปโภค สาธารณูปการ ครอบคลุมและทั่วถึงมีประสิทธิภาพประสิทธิผล 10. มีน้ำดื่มน้ำใช้ทุกครัวเรือน สะอาด ปลอดภัย 11. สนับสนุนงานประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นประจำตลอดทั้งปี 12. ให้ราษฎรได้รับการศึกษาอบรมฝึกอาชีพ 13. ส่งเสริมพัฒนาสตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุและผู้พิการ 14. ทำนุบำรุงศิลปะ จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่น จากหลักการและเหตุผลในการขอจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลเขื่องในเป็นเทศบาลตำบล และการพัฒนาการบริการที่กล่าวข้างต้น เป็นการรองรับความเจริญก้าวหน้าของท้องถิ่น และการปรับปรุงการจัดบริการสาธารณะให้กับประชาชน ครอบคลุมและทั่วถึงอย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผลสูงสุด รวมถึงพัฒนาศักยภาพของท้องถิ่น เตรียมความพร้อมให้กับการบริการสาธารณะ อันสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ ในการกระจายอำนาจและความเป็นอิสระของท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบลเขื่องใน ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านมาณโอกาสนี้ สวัสดีครับ